เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปที่ร้านลาบนะครับ วันนี้เดี๋ยวไปดูว่าร้านลาบร้านนี้ รสชาติเป็นยังไงอร่อยไหมนะครับ เดี๋ยวจะพา เอฟ ซี ติดตามกันไปครับ เอฟ ซี ครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงร้านลาบแล้วนะครับที่ บ้านปัวนะครับอำเภอปัวนะครับ เดี๋ยวเราจะไปนั่งทานกันนะครับ เอฟ ซี เดี๋ยวเราเราเลือกซุ้มเลือกซุ้มก่อน ซุ้มนี้ไหม
นี่เดียวแดด
อืม เดี๋ยวไปดูนะครับรายการอาหารเป็นยังไงบ้างนะครับ ตรงนี้ก็ได้มั้ง สวัสดีครับ ที่นี่ชื่อร้านลาบอะไรนะครับ
นาลาบขมค่ะ
นานลาบขมใช่ไหมครับโอเค ครับมาถึงที่นานลาบขมนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ อันนี้เป็นรายการอาหารนะครับ ร้านนานลาบขมนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะสั่งแล้วเรามาดูหน้าตาของ อาหารกันนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับว่าจะสั่งอะไรมั้ง เดี๋ยวจะให้ผู้จัดการส่วนตัวผมสั่งนะ
มันมีซากละ
อยากกินอะไรบ้างครับเลขา สั่งได้เลยครับสั่งได้เลย
อ๋อได้ครับผม
ครับ
กินได้ทุกอย่างครับ
ได้ครับ
อร่อย
อร่อย
แล้วนึ่งนี่เหรอนึ่งกับนึ่ง
ก็สั่งมาห้าหกอย่างนะเดี๋ยวเรามาดูรายการอาหารกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ รสชาติเดี๋ยวเรามาลองชิมกัน อันนี้เป็นลาบเนื้อดิบนะครับลาบเนื้อดิบ
หลักผม
ลาบขมนะครับอันนี้คือ แกงแกงอ่อม แกงอ่อมอะไรนะ
หัวน้อย
วัวน้อยนะครับแกงอ่อมวัวน้อย แล้วนี้เป็น ต้มขมนะครับต้มขม ดูหน้าตาอาหารครับ โอ้เขาให้เยอะมากเลยนะครับ เยอะมากเลยจานใหญ่มากร้าน นานลาบขมเนี่ยนะครับ เดี๋ยวก็อยากจะให้ เอฟ ซี ลอง มาชิมกันดูนะครับว่ามันจะอร่อย
หัวหน่อย
นะครับ อันนี้เป็นต้มอ่อมวัวน้อยครับอ่อมวัวน้อย ครับ นี่ก็ผักว่าผักให้มาเยอะแยะเลยนะครับมีผักอะไรมี ข้าวตองนะครับมีข้าวตอง มีผักชีใบเลื่อยนะครับผักชีใบเลื่อย ครับ อันนี้นะครับชิ้นนึ่งนะครับ อันนี้
กินนึ่งน้ำพริกข่า
ชิ้นนึ่งน้ำพริกข่านะครับ แล้วอันนี้คือ
ลาบคั่ว
ลาบคั่วนะครับ ครับเดี๋ยวผมจะให้เลขาผมชิมนะครับ ว่ารสชาติอาหารเป็นยังไงมั่งเอาเลขาจุ๋มจิ๋มนะน่านลองชิมดูหน่อยครับ
ครับผม
งู
ชิมนึ่ง เอาทีละอย่างเลยนะครับ
โอ้วันนี้สุดยอดเลยครับผม
ครับ เวลา
วิ่งนะ
คุยมาหรือยื่นให้ เอฟ ซี ดูด้วยนะครับ
จะชิมลาบขมก่อนนะครับวันนี้
แล้วก็ยื่น เอาคำใหญ่ๆมีมือบะแดงบะมีแห้งอย่าง
เอากับใหญ่ๆเลยครับ
ขาหน้า น่ากินทั้งนั้น
หัวแม่มือบ่แดงบ่มีเฮงย่างนะครับเน้อวันนี้เหมาะขนาดเลยครับ อืม ขมขนาด
รสชาติเป็นไงครับ
อร่อย
อร่อย ลองชิม ชิมต่อเลยครับชิมต่อครับหลายๆเมนู
เหมาะแต่
ลาบคั่ว วิลาบคั่ว
อันนี้เป็นลาบคั่วนะครับลาบคั่ว ลาบคั่วไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ เพราะว่าเกิดปีเสือลาบคั่วไม่ค่อยถนัด
ไม่ก็
อร่อยมากนะครับร้านนี้ แนะนำเลยครับ อันนี้เป็นชิ้นนึ่งนะครับ น้ำพริกข่า อืม อร่อยมากกินกับข้าวเหนียว อันนี้เป็น ของหัวน้อยนะครับ สุดยอดเลยครับ อืม ยำแต๊ะ เยี่ยมครับ
ลองนี่หน่อยครับลองนี่หน่อยไหมครับอันนี้อะไรนะครับเนี่ย
กินนึ่งน้ำพริก
กินนึ่ง
ชิ้นนึ่งน้ำพริกข่า
ข่า
ครับ เอาให้ เอฟ ซี ดูหน่อยครับใกล้ๆหน่อยนึ่งนึ่งมาจิ้ม
นี่
นี่พริกข่าครับ นุ่มละลายในปากเลยครับ
โอ้โห
อืม
ครับผม เอฟ ซี อร่อยไหมครับแหม
สุดยอด
เลขาจุ๋มจิ๋มน่านผมชิมให้ดูแล้วนะครับ ครับ
เยี่ยม
นี่
ยำเอ็นแก้วนะครับ อันนี้ ลองดูนะครับ เดี๋ยวเลขา
นี่เข้าตัง
จุ๋มจิ๋ม เป็นไงบ้างครับ
อร่อยใช้ได้เลยครับ
อร่อยใช้ได้เลยครับ เยี่ยมเยี่ยมนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ย
เราดูดูตัวนี้ด้วยนะครับ ตัวนี้
ตัวนี้ก็กำลังร้อนๆเลยนะครับ เห็นไอมันไหมครับ
เป็นไงครับ
อืม
นุ่มละลายในปาก
อร่อยทุกอย่างเลยครับผม
อร่อยทุกอย่างเลยนะครับ อ่า ขอ
สุดยอดเลยครับ
อ่า ก็เชิญ เอฟ ซี นะครับถ้าแวะผ่านมาทางนี้ครับ
เยี่ยม
ร้านลาบ หนานลาบขมนะครับ ลองมาได้นะครับ อ่า อำเภอปัวนะครับ จังหวัดน่านครับ
ทุกอย่าง
พอแล้ว เพราะว่าลักกี้ตั้งแต่แรกเลย ครับ ตอนนี้เราก็เดินทางออก จากร้านลาบเจ๊หนาลาดขมแล้วครับ ครับ ครับ ร้านเจ๊หนาลาบขมแล้วครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปกันต่อนะครับ เดี๋ยวถ้าไปที่ไหน เดี๋ยวเราดูกันอีกที ติดตามกันไปนะครับ เอฟ ซี
มานั่งกินลาบกันแหนง
เอาเป็นอย่างไรกันบ้างครับ เพื่อนๆ เอฟ ซี เอ วาย มายสตอรี่ เรามาถึงบ้านกันแล้วนะครับ วันนี้ โอ้ เดินทางมาพวกสายท่อง